การกำหนด Load Pattern ในโปรแกรม Etabs Load Pattern หมายถึง รูปแบบของน้ำหนักบรรทุกที่ถูกกำหนดไว้ เพื่อใช้แทนประเภทของแรงกระทำต่างๆ ที่กระทำต่อโครงสร้าง เช่น Dead Load Live Load Wind Load Seismic Load เป็นต้น วัตถุประสงค์ของการกำหนด Load Pattern เพื่อช่วยให้สามารถแยกประเภทของแรงกระทำได้อย่างชัดเจน ขั้นตอนการกำหนด Load Pattern ให้ไปที่แถบเมนูด้านบน แล้วเลือก Define จากนั้นเลือกคำสั่ง Load Pattern จะปรากฏหน้าต่าง Define Load Pattern ขึ้นมา หน้าต่างจะแสดงกรณีน้ำหนักบรรทุกที่กำหนดไว้แล้วคือ Dead หมายถึงน้ำหนักบรรทุกคงที่ Dead Load ในช่อง Self Weight Multiplier ให้กำหนดค่าไว้เป็น หนึ่ง หมายความว่าโปรแกรมจะคิดน้ำหนักตัวองค์อาคารเอง ทีนี้เรามาเพิ่ม Load Pattern ใหม่สำหรับน้ำหนักบรรทุกจลน์กันเลยครับ พิมพ์ Live ในช่อง Load ส่วนในช่อง Type ให้เลือกเป็น Live ในช่อง Self Weight Multiplier ให้กำหนดค่าเป็น ศูนย์ หมายถึงผู้ใช้โปรแกรมจะเป็นผู้กำหนดน้ำหนักที่กระทำต่อองค์อาคารเอง แล้วกดปุ่ม Add New Load เพื่อให้โปรแกรมสร้าง Load Pattern ขึ้นมา แล้วทำการเพิ่ม Load Pattern น้ำหนักบรรทุกคงที่เพิ่มเติม Super Dead และน้ำหนักบรรทุกของผนัง Wall โดยให้ทำเหมือนขั้นตอนก่อนหน้านี้จนครบทุกโหลดเลย
ครับ ต่อไปเป็นการเพิ่ม Load Pattern สำหรับแรงกระทำด้านข้าง หรือ lateral load ดังนั้น ผู้ใช้โปรแกรม ETABS ควรศึกษาทำความเข้าใจในเรื่องการออกแบบอาคาร ต้านทานการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว และการออกแบบอาคารต้านทานแรงลม เบื้องต้นเสียก่อน โดยสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก มาตรฐานการคำนวณแรงลม และการตอบสนองของอาคาร มยผ หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งขีดห้าสิบ มาตรฐานการออกแบบอาคารต้านทานการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว มยผ หนึ่งศูนย์สองสองขีดหกสิบเอ็ด ซึ่งเราจะใช้ข้อกำหนดต่างๆ ที่อ้างอิงจาก สอง มาตรฐานนี้ครับ ขั้นตอนการสร้าง Load Pattern ของแรงลม ให้พิมพ์ Wind ในช่อง Load ส่วนในช่อง Type ให้เลือกเป็น Wind และในช่อง Self Weight Multiplier ให้กำหนดค่าเป็น ศูนย์ แล้วไปที่ช่อง Auto Lateral Load เลือกมาตรฐาน N B C C สองพันห้า ซึ่งมาตรฐานมยผ หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งขีดห้าสิบ ใช้เป็นมาตรฐานอ้างอิง เสร็จแล้วกดปุ่ม Add New Load เพื่อให้โปรแกรมสร้าง Load Pattern ขึ้นมา จากนั้นกดปุ่ม Modify Lateral Load จะมีหน้าต่างแสดงขึ้นมา แล้วแต่ละข้อหมายถึงอะไร เรามาทำความเข้าใจกันเลยครับ กลุ่มคำสั่ง Exposure and Pressure Coefficients เป็นการตั้งค่าตัวเลือกวิธีการกำหนดพื้นที่รับแรงลม Exposure from Extents of Diaphragms โปรแกรมจะใช้ขอบเขตของ diaphragm เพื่อประเมินพื้นที่รับแรงลม โดยอ้างอิงจากพื้นชั้นต่างๆ ที่กำหนดไว้ Exposure from Shell Objects โปรแกรมจะใช้ผิว shell เช่นผนัง ผิวโครงสร้างที่รับลม เหมาะกับอาคารที่มีการกำหนดผนัง หรือแผ่น shell อย่างชัดเจน กลุ่มคำสั่ง Wind Exposure Parameters ใช้กำหนดค่าที่เกี่ยวข้องกับทิศทางลม Wind Directions and Exposure Width ปุ่มสำหรับแก้ไขหรือดูทิศทางลม และความกว้างที่สัมผัสลม Windward Coefficient C P และ Leeward Coefficient C P คือค่าสัมประสิทธิ์ความดันด้านรับลม และด้านตรงข้าม ตามมาตรฐาน N B C C Wind Coefficient ใช้กำหนดพารามิเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับแรงลม Velocity Pressure คือความดันจากความเร็วลมที่ระดับอ้างอิง โดยหน่วยเป็นกิโลปาสคาล เช่น ศูนย์จุดห้าสองห้า กิโลปาสคาล สามารถคิดได้จากสูตรนี้ Gust Effect Factor คือค่าตัวคูณเพื่อคำนึงถึงแรงลมกระโชก เช่น สอง หมายถึงลมกระโชกแรงกว่าลมเฉลี่ย สอง เท่า Importance Factor คือค่าความสำคัญของอาคาร เช่น หนึ่งจุดศูนย์ สำหรับอาคารทั่วไป หนึ่งจุดหนึ่งห้า สำหรับอาคารสำคัญ เช่น โรงพยาบาล สถานีดับเพลิง Terrain Type คือลักษณะประเภทภูมิประเทศบริเวณอาคาร ซึ่งมีผลต่อการพัฒนาแรงลม Rough หมายถึงพื้นที่มีสิ่งปลูกสร้างสูง หนาแน่น Open หมายถึงพื้นที่โล่ง เช่น ทุ่งนา C E Windward คือด้านรับลม C E Leeward คือด้านที่ลมพัดผ่านหรือด้านหลบลม ค่าจะปรากฏเมื่อเราตั้งค่า Exposure and Pressure Coefficient เป็น Exposure from Diaphragms Exposure Height คือช่วงความสูงของอาคารที่พิจารณาแรงลม Top Story ให้กำหนดชั้นสูงสุดที่แรงลมจะส่งผล Bottom Story ชั้นต่ำสุดที่แรงลมมีผล หรือ Base Include Parapet ตัวเลือกสำหรับรวมความสูงของ Parapet เข้าหากเลือก ให้ใส่ความสูงของ Parapet กดปุ่มโอเค เพื่อยืนยันการตั้งค่า Load Pattern ของแรงลมครับ
ต่อไปเป็นขั้นตอนสำคัญสำหรับการออกแบบอาคารต้านทานแรงแผ่นดินไหว เราต้องสร้าง load pattern ของแผ่นดินไหว ให้ถูกต้องและตรงกับกฎหมายและมาตรฐานที่บังคับใช้อยู่ มาเริ่มกันเลยครับ ให้พิมพ์ E Q ในช่อง Load ส่วนในช่อง Type ให้เลือกเป็น Seismic และในช่อง Self Weight Multiplier ให้กำหนดค่าเป็น ศูนย์ แล้วไปที่ช่อง Auto Lateral Load เลือกมาตรฐาน A S C E เจ็ดศูนย์ห้า ซึ่งมาตรฐานมยผหนึ่งสามศูนย์สองหกหนึ่ง ใช้เป็นมาตรฐานอ้างอิง เสร็จแล้วกดปุ่ม Add New Load เพื่อให้โปรแกรมสร้าง Load Pattern ขึ้นมา จากนั้นกดปุ่ม Modify Lateral Load จะมีหน้าต่างแสดงขึ้นมา มาดูความหมายของค่าแต่ละค่ากันเลยครับ กรอบ Direction and Eccentricity ให้ผู้ใช้เลือกว่าต้องการพิจารณากำหนดแรงแผ่นดินไหวมาในทิศทางใดบ้าง X direct Y direct พิจารณาแรงแผ่นดินไหวในแนว X และ Y X direct บวก Eccentricity รวมแรงเยื้องศูนย์หรือ eccentric ในแนว X Y direct บวก Eccentricity รวมแรงเยื้องศูนย์ในแนว Y ค่า eccentricity ratio เป็นสัดส่วนการเยื้องศูนย์จากตำแหน่งศูนย์กลางมวล หรือการบิดโดยบังเอิญ ทั่วไปคือ ห้าเปอร์เซ็นต์หัวข้อ time period ใช้กำหนดค่าเวลาของโครงสร้าง Approximate ใช้สูตรใกล้เคียงในการคำนวณ T โดยใช้ค่าคงที่ C T และ X Program Calculated หมายถึงให้โปรแกรมคำนวณให้ ในที่นี้เราเลือก Program Calculated User Defined เป็นการกำหนดค่า T ด้วยตนเอง จากสูตรการคำนวณนี้ หัวข้อ Story Range จะให้กำหนดช่วงชั้นของอาคาร Top Story for Seismic Loads กำหนดเป็นชั้นบนสุดที่แรงแผ่นดินไหวถูกนำไปใช้ Bottom Story for Seismic Loads กำหนดเป็นชั้นล่างสุดที่เริ่มพิจารณาแรงแผ่นดินไหว หัวข้อ Factors ปัจจัยต่างๆ ที่ใช้ในสูตร R Response Modification Factor คือค่าตัวประกอบปรับผลตอบสนอง Omega System Over Strength คือตัวประกอบกำลังส่วนเกิน C D Deflection Amplification Factor คือตัวประกอบขยายค่าการโก่งตัว I Occupancy Importance Factor คือปัจจัยความสำคัญของอาคาร ใช้ หนึ่งสำหรับอาคารทั่วไป หัวข้อ Seismic Coefficient เลือก S S and S one User Defined กรณีต้องการกำหนดเอง S S คือค่าความเร่งสเปกตรัมที่ช่วงเวลา ศูนย์จุดสอง วินาที S หนึ่ง คือค่าความเร่งสเปกตรัมที่ช่วงเวลา หนึ่งจุดศูนย์ วินาที
สำหรับค่า Long period transition period หรือค่า T L หมายถึง ช่วงเปลี่ยนผ่านของคาบยาว ซึ่งมักเกิดในอาคารสูง หรือโครงสร้างที่มีความยืดหยุ่นมาก ในช่วงนี้มีผลต่อการขยายแรงตอบสนองของอาคารสูง เนื่องจากการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว ในช่วงคาบยาวสามารถสะสมพลังงาน และแรงที่เพิ่มขึ้นจากผลการเคลื่อนไหวแบบไดนามิก ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีการกำหนดค่า Long period transition period ไว้ในกฎหมายอย่างเป็นทางการ แต่มีการอ้างอิงแนวทางจากมาตรฐานต่างประเทศเช่น มาตรฐาน A S C E ขีดเจ็ดขีดสิบ ซึ่งใช้สำหรับการประมาณเบื้องต้น ดังนี้ครับ Site Class A ชั้นหินแข็ง ใช้ค่า T L โดยประมาณ สี่ วินาที Site Class B ชั้นหิน ใช้ค่า T L โดยประมาณ หก วินาที Site Class C ชั้นดินแข็ง ใช้ค่า T L โดยประมาณ แปด วินาที เช่น พื้นที่ภาคเหนือ Site Class D ชั้นดินปกติ ใช้ค่า T L โดยประมาณ สิบสอง วินาที หรือใช้ในกรณีที่ไม่มีข้อมูลดิน Site Class E ชั้นดินอ่อน ใช้ค่า T L โดยประมาณ สิบหก วินาที เช่น พื้นที่แอ่งกรุงเทพ Site Class F ชั้นดินที่มีลักษณะพิเศษ ใช้ค่า T L โดยประมาณ สิบหก วินาที หรือมากกว่า เช่น บางพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร
Site Class หมายถึง ประเภทของชั้นดิน Class D ใช้สำหรับดินอ่อน หรือกรณีที่ไม่ได้ทำการทดสอบดิน ค่า F A คือสัมประสิทธิ์สำหรับชั้นดิน ณ ที่ตั้งอาคารสำหรับค่าเวลาการสั่น ศูนย์จุดสอง วินาที ค่า F V คือสัมประสิทธิ์สำหรับชั้นดิน ณ ที่ตั้งอาคารสำหรับค่าเวลาการสั่น หนึ่ง วินาที ค่า S D S คือค่าความเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัมสำหรับการออกแบบที่ค่าเวลาการสั่น ศูนย์จุดสอง วินาที ค่า S D หนึ่ง คือ ค่าความเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัมสำหรับการออกแบบที่ค่าเวลาการสั่น หนึ่ง วินาที กดปุ่มโอเคเพื่อยืนยันการตั้งค่า Load Pattern ของแผ่นดินไหว